ปัจจุบันนกยูงไทยหรือว่านกยูงเขียวเป็นสัตว์หายากที่ต้องอนุรักษ์นะคะ Gen C Reporter วันนี้มหาวิทยาลัยพะเยาจะพาไปดูนกยูงไทยค่ะ ที่จังหวัดพะเยาที่ในเดือนนี้ของทุกปีจะมีกิจกรรมนับนกยูงเพื่อเป็นการอนุรักษ์ค่ะ
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จังหวัดพะเยาถือเป็นอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยว ที่หลายๆ คนต่างพากันมาสัมผัสอากาศหนาว โดยเฉพาะที่อำเภอจุน ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของนกยูงไทย ในทุกปี ทางชุมชนและหน่วยงานราชการในจังหวัดพะเยา จะร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริม ในเรื่องของเทศกาลนับนกยูงอำเภอจุน
ที่ผ่านมาตลอดเวลา3 ปีที่เขาเข้าไปเพื่อจะ ดูลักษณะและก็ ช่องทาง หรือแนวทางนะฮะที่จะทำการท่องเที่ยวโดยใจนกยูงเป็นสื่อเนี่ยลักษณะของควงธรรมชาติของนกยูงเองเนี่ยเดิมทีอยู่ในพื้นที่ป่า มีส่วนหนึ่งที่ออกมา ในพื้นที่ของการเกษตร โดยในพื้นที่ของอำเภอจุนเองนั่นนะครับมีการจัดการลักษณะของควงนกยูงแบ่งเป็น2ลักษณะผมแบ่งได้ อย่างแรกก็คือควงนกยูงตีอยู่ในพื้นที่การเกษตรและถูกจัดการโดยคน กับแหมส่วนหนึ่งก็คือควงนกยูงตีอยู่ในธรรมชาติตำบลจุนได้บทเรียนหรือได้เรียนรู้กับการ ที่จะให้เขาได้ไปสัมผัสกับชีวิตนกยูงทั้งสองกรณีละ เขาคิดว่า ถ้าหากเขาจะยืนยัดในความเป็นวิถีชีวิตของบ้านข้างหง นะครับชุมชนที่เกี่ยวข้องกับนกยูงเนี่ย เขาบุคคลไปเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น
นอกจากจะให้พื้นที่ในชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่นี่ยังมีการจัดเทศกาลนับนกยูงเป็นประจำทุกปี นอกจากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภอแล้ว ชุมชนแห่งนี้ยังใช้นกยูงมาเป็นสัญลักษณ์ในการสร้างสินค้าเพื่อจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว และสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
มีอยู่ตีอันเดี๋ยวนี้ยังหมู่เก่ากะฮื้อเจ้าบ้านเขาทำ เป็นนั้นเป็นซาเป็นเขาฮื้อเขาทอผ้าโดยบ้านเนี่ยนะเขาทอผ้าเป็นผ้าขม่าเป็นผ้าเจ็ดหน้าเป็นผืนน้อยๆทำหมวกทำอะไรนะ แล้วก็ ของฝากเขาก็ทำหลายอย่างหมู่เก่าเลยนะ พอเนี่ยกันสองหมู่บ้านแต่เนี่ยไผเนี่ยมัน เวลามีงานก็เอาไปขายด้วยกันไปนี่ด้วยกัน
นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยพะเยายังคงมุ่งเน้นในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน นอกจากจะส่งเสริมในเรื่องความรู้ด้านการอนุรักษ์นกยูงแล้ว ยังคอยให้คำปรึกษากับชุมชน ด้านการส่งเสริมการตลาด และความรู้ด้านการท่องเที่ยวให้กับชุมชนที่นี่อีกด้วย
เอาความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อนกยูงเนี่ยค่ะผูกเรื่องของธรรมชาติมาสู่วัฒนธรรมแล้วก็ผูกพันในเรื่องวัฒนธรรมความเชื่อศรัทธาอย่างเช่นไทลื้อ12ปันนาอย่างเงี้ยเจ้าก็มีความเชื่อศรัทธาในเรื่องนกยูงเหมือนกันในความเชื่อศรัทธาตรงนี้ค่ะก็เลยอ่านมีการศึกษาในเชิงลึกแล้วก็เอานำมาสู่จากมูลค่าดังนั้นในอนาคตเขาก็ยังคงไว้ซึ่ง การอนุรักษ์ธรรมชาติวัฒนธรรมแล้วก็สู่เศรษฐกิจให้คนอยู่ได้นกยูงอยู่ได้ป่าอยู่ได้ชุมชนอยู่ได้ค่ะ
เทศกาลนับนกยูงที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ จะมีนักท่องเที่ยวมาชมนกยูงในธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น และชุมชนจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้จังหวัดพะเยาถือเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของนกยูงไทยอีกด้วย นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยพะเยา รายงาน